สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel คุ้ยก่อนเขี่ยครับ วันนี้ก็จะมาพรีวิวฟุตบอลประจำวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้ก็คัดมา สาม คู่ด้วยกันครับ ก็เป็นโปรแกรมของพรีเมียร์ลีกครับ สอง คู่ครับ อีกคู่หนึ่งก็เป็น เอฟ เอ คัพนะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกครับ คู่แรกก็เป็นอาร์เซนอลครับ พบกับฟูแล่มครับ คู่ที่ สอง ก็เป็นแมนยูนะครับ พบกับเบิร์นลี่ย์ครับ ส่วน เอฟ เอ คัพครับ รอบ สี่ ทีมสุดท้ายครับ ก็เป็นเลสเตอร์ครับ พบกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับ ก่อนจะไปฟังพรีวิวฟุตบอลนะครับ ก็ฝากกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยนะครับ มีทั้งบอลสด บอลสเต็ป บอลเต็งครับ แล้วก็มีทีเด็ด วี ไอ พี แจกให้กับสมาชิกทุกท่านนะครับ ในกลุ่มทุกวันนะครับ ที่สำคัญครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ไปฟังพรีวิวฟุตบอลกันต่อเลยครับ ครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ ก็เป็นอาร์เซนอลครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มนะครับ คู่นี้ก็เตะกันเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับ ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะฮะ ก็อยู่อันดับที่ เก้า ของตารางคะแนนนะครับสำหรับฟูแล่มครับ อยู่อันดับที่ สิบแปด ของตารางคะแนนครับผลงานที่พบกันล่าสุดครับ ก็เป็นฝ่าย ฟูแล่มครับ แพ้ให้กับอาร์เซนอลโดยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์นะครับ เรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ ก็ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับสำหรับฟูแล่มครับ ก็แพ้ สี่ เกมเลยทีเดียวครับ แล้วก็ชนะ หนึ่ง นัดครับ เป็นชัยชนะที่ชนะลิเวอร์พูลนะฮะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับความพร้อมของสองทีมในวันนี้นะครับ ก็ มิเกลอาร์เตต้าครับเพิ่งจะบุกชนะสลาเวียปรากมาในศึกยูฟ่า ยูโรปาลีกครับโดยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ สำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับ ก็ ไม่มีรายงานนักเตะเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มครับ ก็มีนักเตะที่เจ็บอยู่แล้วก็มีดาวิดลุยครับแล้วก็ แทน คีแรนทีนี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บครับยังไม่หายนะครับส่วนทางด้านของปิเรสโอบาเบยังครับก็ ติดเชื้อมาลาเรียนะครับที่พักรักษาอาการอยู่ครับก็ไปเกมทีมชาติครับก็มีอาการป่วยมาครับ สำหรับวันนี้ครับคาดว่าน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็โดยมีอเล็กซานเดอร์ไรกาแซตครับแล้วยืนหน้าลาดตาข่ายครับก็มีวิลเลียมครับก็มี เอมิสมิธโรนะครับก็มีบูก้าโยชาก้านะครับที่เป็นสามประสานแดนรุกครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับ เรามาดูทางด้านของฟูแล่มครับกุนซือสกอตต์พาร์เกอร์ครับล่าสุดก็เปิดบ้านพ่ายให้กับ วูฟแฮมตันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทำให้เกมหลังสุดครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับ วันนี้ก็ยังจะไม่มี เชไรเคโกโร่ครับที่แนวรับตัวใหม่ครับที่มีอาการบาดเจ็บเข้ามา เพิ่มเติมครับสมทบกับทอมเคียนี่ครับแดนกลางได้สวิตครับที่มีอาการบาดเจ็บเดิมอยู่แล้วครับคาดว่าปาร์เกอร์ครับเตรียมมาในระบบ เตรียมแผนมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็โดยมีอเลสซานโดโมโตวิชนะครับยืนหน้าเป้าราตะข่ายครับก็มีบ๊อบบี้รีดนะฮะแล้วก็มีลูเวนลอตเตอร์ชีตนะครับแล้วก็มีอาดามารุสแมนนะครับสามสามแนวรุกนะครับ เกมนี้ครับเจ้าบ้านอาร์เซนอลครับน่าจะเปิดบ้าน รับต้อนรับชัยชนะอย่างสบายๆครับเพราะว่า ช่วงหลังครับฟอร์มกำลังฮอตเลยครับอเล็กซานเดอร์ ลากาแซตครับนี่แล้วก็ชนะมาสองนัดรวดนะครับสำหรับอาร์เซนอลครับแล้วเกมนี้ฟันธงว่าอาร์เซนอลชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้นะครับ ครับแล้วก็มาดูคู่ที่สองกันต่อเลยครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่ย์ครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับเตะกันที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับสำหรับแมนยูครับอยู่อันดับที่สองของตารางคะแนนครับและเบิร์นลี่ย์ครับอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนนะครับ ผลงานที่พบกันล่าสุดครับก็เป็นฝ่ายแมนยูครับที่เอาชนะเบิร์นลี่ย์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับสำหรับแมนยูครับก็ชนะสี่นัดรวดครับแพ้แค่หนึ่งนัดครับแพ้ให้กับเลสเตอร์นะครับสำหรับเบิร์นลี่ย์ครับแพ้สองครับเสมอสองครับชนะหนึ่งครับก็เป็นเกมที่ชนะเอเวอร์ตันนะฮะ เรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมครับสำหรับแมนยูครับก็ กุนซือครับโอเรกุนนาโชชาครับก็เพิ่งจะเปิดรังเอาชนะกรานาดามาในศึกยูโรปาลีกครับโดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับสำหรับความพร้อมในวันนี้ครับก่อนลงสนามครับก็ มีนักเตะบาดเจ็บครับก็เป็นฟิลโจนแล้วก็อองโตนี่มาซิยานครับสำหรับติดโทษแบนครับก็ไม่มีครับ วันนี้น่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับก็โดยมีเอดิสันคาวานี่ครับยืนหน้าเป้าครับลาดตาข่ายครับก็มีมาคัสแรชฟอร์ดครับบรูโน่เฟอร์นันเดสครับแล้วก็ปอปักบาครับที่ฟอร์มกำลัง ดีวันดีขึ้นครับสำหรับปักบานะฮะ เอ่อเรามาดูเบิร์นลี่ครับกุนซือชอมไดครับที่เปิดบ้านพ่ายให้กับนิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อสองครับทำให้เกมหลังสุดครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับ เบิร์นลี่นะฮะ เอ่อสำหรับสภาพทีมก่อนทำศึกในวันนี้ครับก็ยังจะไร้เงาเควินลองครับ ล็อบบี้เบรดี้ครับแล้วก็มีแอชลีย์บาร์นครับสามแข้งที่หมดสิทธิ์ใช้งานครับเพราะว่ามีการบาดเจ็บครับ ส่วนแผนครับน่าน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับก็โดยมีคริสวูดครับแล้วก็มี มาเตน วิลล่าครับผนึกกำลังครับลากสกอร์ในแดนหน้านะครับ ต้องยอมรับว่าช่วงนี้ครับ ลูกทีมของ โอเรกุนาโซชาฟอร์มกำลัง ร้อนแรงเลยทีเดียวครับแม้มีความเป็นไปได้ที่จะเบียดแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกจากคู่แข่งอย่างแมนซิตี้ครับโดยผลงานชนะสี่นัดรวดครับ หลังสุดนะครับก็ทำให้เกมในลีกครับยิงไปทั้งสิ้นครับแปดประตูครับ ช่วงนี้ว่าฟอร์มร้อนแรงเลยทีเดียวครับ บวกกับ เบิร์นลี่ครับฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับวันนี้คาดว่าแมนยูน่าจะ เก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับคาดว่าน่าจะชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้นะครับ ครับแล้วเรามาดูคู่สุดท้ายครับเป็นโปรแกรม เอฟ เอ ครับของอังกฤษนะฮะก็รอบสี่ทีมสุดท้ายครับเลสเตอร์ครับพบกับเซาแฮมป์ตันครับคู่นี้ก็เตะกันในเวลาเที่ยงคืนสามสิบนาทีครับเตะกันที่สนามกลางครับเวมบลีย์สเตเดียมครับ สำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกครับสำหรับเซาแฮมป์ตันครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะฮะ สำหรับเลสเตอร์ครับก็ กับเซาแฮมป์ตันครับ ที่เจอกันล่าสุดก็เป็นฝ่ายเลสเตอร์ครับชนะโดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเรามาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดในรายการนี้ครับเลสเตอร์ชนะสี่ครับ แพ้หนึ่งครับส่วนเซาแฮมป์ตันครับชนะสี่แพ้หนึ่งเช่นเดียวกันครับ แล้วเรามาดูฟอร์มครับ ทุกรายการครับสำหรับเลสเตอร์ครับชนะสามแพ้สองครับแล้วก็เซาแฮมป์ตันก็แพ้แพ้สามครับชนะสองครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันก่อนครับสำหรับเลสเตอร์ครับกุนซือเบรนแดน ร็อดเจอร์ครับเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเวสต์แฮมมาครับโดยสกอร์สองต่อสามครับทำให้ สองเกมหลังสุดครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับก็จะเหลือเพียงแค่ ฮาเวียร์บานแล้วก็เจมส์จัสตินนะครับสองแกนหลักครับที่ยังมีอาการ บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ครับส่วนบรรดา แข้งที่ติดโควิดเล่นงานครับตอนนี้ก็กลับมาลงซ้อมได้หมดแล้วครับคาดว่าน่าจะมาในระบบสามห้าสองครับก็โดยมีเจมี่วานี่ครับแล้วก็มี เคริซี่เอียนยานาโชนะครับก็ควงคู่ลาสกอร์ครับสำหรับเลสเตอร์นะฮะเรามาดูทางด้านเซาแฮมป์ตันกันบ้างครับก็ล่าสุดก็เพิ่งจะบุก พ่ายให้กับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมาด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ครับในเกมลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ มาดูความพร้อมในวันนี้ครับแน่นอนครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานนะ มินามิโนะครับตัวรุกแดนประดิบครับที่ ติด นัดล่าสุดก็ลงให้กับลิเวอร์พูลมาครับไปก่อนหน้านี้แล้วครับก็ทำไม่ให้ไม่สามารถเล่นในถ้วยนี้ได้อีกนะฮะ ก็จะมี โอริออนเรมาอูครับเป็นสามแข้งครับที่ มีอาการบาดเจ็บครับไม่สามารถลงได้นะฮะ วันนี้ก็น่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับก็โดยมีแชร์อดัมครับแล้วก็มีแดนนี่อิงครับควงคู่นารัสกอร์ครับ ยังมองว่าครับเลสเตอร์เหนือกว่าพอสมควรครับแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงครับที่จะเป็นฝ่ายเข้ารอบชิงชนะเลิศได้นะครับก็โดยมีเชลซีครับไปรออยู่แล้วครับเชลซีก็ชนะแมนซิตี้มาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับเมื่อคืนครับ ถ้าเทียบศักยภาพแล้วก็ดูขุมกำลังครับก็เลสเตอร์ครับเหนือกว่านะครับ แล้วก็ผลงานก็ดีกว่าครับช่วงหลังครับก็ คาดว่าครับเลสเตอร์จะเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้ครับโดยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับ ครับวันนี้ก็มาลุ้นกันนะครับที่สำคัญครับก็ก่อนจะจบคลิปไปครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้กับ channel ของพวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณครับ